สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง MV ผูกกรรมนะคะขับขับร้องโดยก้อง ห้วยไร่นะคะ แล้วก็พระเอก MV ก็คืออานุกธนดลนะคะ เป็นความรักระหว่างนาคกับคนค่ะเพื่อนๆ เป็นความรักระหว่างนาคกับคน ซึ่งเรื่องราวมีอยู่ว่าสาวน้อยผู้หนึ่งได้จมน้ำไปแล้วก็มีนาค หนุ่มช่วยเหลือไว้ แล้วก็เวลาผ่านไปเนิ่นนานจนสาวน้อยคนนั้นเติบโตเป็นสาว พญานาคหนุ่มก็เลยแปลงกายมาเป็นหนุ่มน้อยเหมือนกัน แล้วก็มา คือด้วยความที่รักนะคะ รักผูกพันแต่ชาติปางก่อนเนาะก็เลยรักใคร่สาวน้อยคนนั้นก็มีความรักใคร่กัน แต่ กรรมพรากทำให้สาวน้อยผู้นั้นต้องแต่งงานกับหนุ่มเศรษฐี หนุ่มพญานาคก็ได้แต่ เฝ้ามองได้แต่เฝ้าคอยได้แต่ เสียใจเนาะว่าที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ครอบครองที่ไม่มีสิทธิ์ครอบครองที่ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยในตัวสาวน้อยผู้นั้น พญานาคหนุ่มเสียใจมากเสียใจมาก วันหนึ่งวันแต่งงานของสาวน้อยสาวน้อยกว่าจะรู้ว่าพญานาคหนุ่มตนนั้น คือพญานาคที่ช่วยเหลือตัวเองไว้ตอนตัวเองตกน้ำจมน้ำไปเมื่อปรางก่อนเมื่อคราวก่อนเมื่อสมัยตัวเองเป็นเด็กเนาะ มารู้ทีหลังว่าพญานาคตนนั้นเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองแล้วมารู้ทีหลังว่าหนุ่มคนที่ตัวเองรักใคร่นั้นคือพญานาคนั่นเองสร้างความเสียใจสร้างความสลดเสียใจให้กับสาวน้อยมากพญานาคตนนั้นได้ ให้แหวนแก่สาวน้อยนะคะให้แหวนไว้แก่สาวน้อยและสาวน้อยผู้นั้นได้ให้กำไรกับพญานาคไว้นะคะแต่ตอนพญานาคที่แปลงกายลงไปเป็นพญานาคลงน้ำไปพญานาคได้ทิ้งกำไลแขนเส้นนั้นไว้คือไม่ได้เอากลับไปด้วยนะคะ สาวน้อยผู้นี้ก็ได้ เก็บกำไลแขนแล้วก็แหวนพญานาคที่พญานาคหนุ่มนั้นเอาเอาเอาให้ตัวเองไว้ไว้นะคะ แล้วก็ตัดภาพมาถึงประมาณอีกห้าสิบปีหกสิบปี หลังจากนั้นนะคะ เรื่องราวความรักระหว่างพญานาคกับคนมันก็ยังตราตรึงอยู่ในใจของสาวน้อยผู้นี้ไม่มีเสื่อมคลายนะคะอยู่มาวันหนึ่งสาวน้อยผู้นี้ได้พบกับพระอาจารย์ได้พบกับ หลวงพ่อองค์หนึ่งนะคะก็เลยได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลให้หลวงพ่อฟังแล้วก็ ให้กำไลแขนกับ แหวนพญานาคกับหลวงพ่อแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง แล้วหลวงพ่อก็ได้รับรู้รับทราบแล้วหลวงพ่อก็มีน้ำตาไหลออกมาเราก็เลยสันนิษฐานว่าหลวงพ่อนั้นคือพระยานาคหนุ่มคนนั้นที่กลับกล้างที่กลายมา ผ่านภพชาติมาเกิดแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์นะคะมาเกิดเป็นมนุษย์แต่คือจะไม่รู้จักกันกับหญิงสาวผู้นี้แล้วเพราะว่าหญิงสาวผู้นี้ตอนนี้แก่แล้วแล้วก็พญานาคก็เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ได้มาบวชแต่ด้วยความที่ด้วยความผูกพันด้วยความผูกกรรมที่มีด้วยกันพญานาคที่ที่กลับมาเกิดเป็นเป็นพระก็มีความรู้สึกแล้วก็ได้หลั่งน้ำตาไปกับ การบอกกล่าวการบอกเล่าของหญิงสาวผู้นั้นค่ะ นี่คือเป็นความรักระหว่างมนุษย์กับพญานาคที่ คุณกิ่งได้สรรสร้าง ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราได้เสียน้ำตาเลยค่ะเอาไปทำเป็นหนังเอาไปทำเป็นละครได้เลยนะคะก็ขอบคุณ สำหรับเพลงเพราะๆที่ให้พวกเรา ชาวแฟนคลับได้ฟังนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ